เอาตั้งนะโมขึ้นพร้อมกันนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทั้งหลายตั้งใจประดุจวังว่าตนเองเป็นผู้ถวายเองทั้งหมดเลยนะ โดยมีตัวแทน9ท่านถวายแต่เราเป็นผู้ถวายด้วยกันทั้งหมด วัตถุเหล่านี้เป็นของท่านทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย วัตถุทานอันประณีตนี้ แด่พระสงฆ์ ซึ่งมีพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็นพระประมุข ขอการถวายทานนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน แก่การสิ้นจากกองทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด พ้นจากวัฏทุกข์ได้ ขอให้ข้าพเจ้า มีส่วนรู้ตามธรรม ของพระองค์ ในการอันควร พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด พ้นจากวัฏทุกข์ได้ ขอให้ข้าพเจ้า ได้ตรัสรู้ธรรมเหล่านั้นด้วยเทอญ
ได้ตรัสรู้ธรรมเหล่านั้นด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุเอาประเคนเดี๋ยวประเคนไปเลย
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุ
กราบสามครั้งเมื่อกราบสามครั้งแล้วโยมทั้งเก้าท่านเดินไปด้านนอกเพื่อที่จะทำพิธีบวงสรวงตามคติพุทธนะ